เกิดอะไรขึ้นในเกมบ้างเห็นเกมแรกยังสูสีอยู่เลย
ก็ถ้าพูดถึงวันนี้ค่ะจริงๆแล้วเริ่มเกมก็ถือว่าแบบ คือจริงๆแล้วเราก็คิดว่าแบบไป คิดว่าเขาช้าเราก็พยายามแบบว่ากล้าเร่ง เร่งมากขึ้นนะคะเร่งเร่งจนแบบว่า เหมือนพอเขาไม่เสียปุ๊บแล้วก็กลายเป็นว่าเราไปตีเกมเขาไปตีเกมเขาโดยการที่แบบเหมือนเขาก็พยายามที่ ที่จะแบบดึงให้เราเล่นแบบเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยจนแบบว่า จังหวะที่ปกติแบบถ้าเราตีจากมุมอะไรเงี้ยมันมันจะชัวร์กว่าแต่ว่าวันนี้เหมือนเขาแบบบีบหาให้ให้เราแบบยัดยัดยัดเข้าตัวเราแบบว่าคือแทบจะแบบ คือไม่ได้วิ่งแบบออกมุมมากค่ะแต่ว่ามันเข้าตัวหาลูกหาหาเมย์เองอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบเราอึดอัดที่จะแบบจะจะตีมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบกลายเป็นว่าเราบล็อกความคิดตัวเอง ค่ะ
รู้สึกถึงความกดดันมากในเกมแรกและเกมที่สองมากไหมครับ
ก็มากดดันตอนแบบเขาไล่มาค่ะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะ แบบว่ากดกดเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ว มันกลายเป็นว่า เราไม่ได้คิดถึงรูปแบบเกมที่แบบจะต้องตีในวันนี้อ่ะเหมือนแบบกลายเป็นว่าเราเราได้แต่วิ่งไล่ไม่ได้คิดถึง สิ่งที่แบบเราต้องควรแก้ยังไงมากกว่ามันก็เลยทำให้แบบ มันมันเบลอไปหมดเหมือนแบบพอเราไม่มั่นใจปุ๊บมันก็ทำให้ เราเล่นไม่เป็นตัวของตัวเราเอง
คือเราวิ่งไล่ในเกมของเขา
ก็ตั้งแต่ มันก็ผัดมันเหมือนหาจังหวะกันนะคะแต่พอจังหวะเราแล้วเหมือนแบบเขากล้าเล่นมากกว่าในจุดที่เขา กล้ากล้าที่จะออกลูกอะไรอย่างเงี้ย
พอในช่วงที่สองเกมที่สองช่วงกลางเกมต้นไปหลังจาก interval นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สไตล์การเล่นของเขาเปลี่ยนไปหรือว่า
หนูว่ามันไม่ได้เขาเขาไม่ได้เปลี่ยนนะคะเขาแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยแต่ว่าเมย์เองมันเหมือนแบบเราเล่นแบบนี้แล้วเราอึดอัดเรากลายเป็นว่าเรา เราไปตี ตีตียัดใส่เขาจนแบบเหมือนเขาก็ได้ใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเราแบบเสียในจุดที่แบบไม่ไม่ควรเสียแล้วมันกลายเป็นแบบเป็นง่ายง่ายไปอะค่ะ ง่ายไปจนทำให้เขาแบบเขาเขาก็ได้ใจเขาก็กล้าที่จะเล่นหลายๆลูกอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบเรา จริงๆแล้วเมย์ก็พร้อมอยู่แล้วกับการที่รู้ว่าน้องเขาแบบเป็นคนสไตล์แบบว่าเออตีเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนวันเนี้ย ด้วยด้วยจังหวะแบบ ความที่เราคุมตัวเองไม่ได้ตั้งแต่ช่วงปลายเกมแรกอะค่ะมันเลยทำให้แบบว่ามันมันเล่นด้วยความแบบไม่ไม่เป็นตัวของเราเองไม่ธรรมชาติที่เราต้องการแบบในจุดที่เราอยากเล่น
ก็เดี๋ยวสามารถเจอน้องเมย์ได้ใน รายการต่อไปคือ Toyota Yonex
ใช่ค่ะ
Toyota Thailand Open ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึง แฟนๆแบดมินตันแล้วก็ทุกคนที่กำลังดูดูผ่าน True Vision ณตอนนี้ครับผม
ค่ะก็อยากฝากแฟนกีฬาทาง True Vision นะคะ ที่ให้กำลังใจพวกเราในการแข่งขันใน Yonex week นี้ก็จะเป็น Yonex เอ่อ Thailand Open ค่ะ ก็ยังมี เอ่อคู่ผสมมีทั้งหญิงคู่ แล้วก็ยังมีหญิงเดี่ยวที่ยังไม่ได้ลงแข่งนะตอนนี้ค่ะ ก็คิดว่าก็พวกเราทุกคนก็พยายามที่จะเข้ารอบกัน ให้ให้ได้แข่งในวันต่อๆไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากจะทำ เอ่ออยากจะคว้าแชมป์ให้ได้ แต่ว่าสำหรับตัวเมย์เองเมย์ก็ก็คงต้องเตรียมตัวในรายการต่อไปใน Toyota Thailand Open ค่ะ